บ้านป่าแดดเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ หกสิบ กิโลลงมาทางทิศเชียงรายใต้ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นสังคมเกษตรกรรม แต่ว่ามีพื้นที่ป่าเนี่ย อยู่เยอะพอสมควรหลายหมื่นไร่นะฮะ มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ คือนอกจากเป็นคนพื้นเมืองล้านนาแล้วเนี่ยก็จะมีพี่น้องชนเผ่าต่างๆอยู่อีก สิ่งที่เห็นแวบแรกก็คือเราก็รู้สึก คล้ายๆกับหดหู่หรือว่าสะท้อนใจว่าเอ๊ะทำไม คนหนุ่มสาวหายไปที่ไหนกันหมดนะฮะหรือแต่คนเฒ่ากับเด็ก แล้วหลายครั้งเนี่ยคนเฒ่ากับเด็กก็สื่อสารกัน ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงที่ ให้คนสองวัยนี้มีจุดบรรจบหรือมีเรื่องราวที่ได้มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะฮะ ก่อนจะมาเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยอันนี้เราถกเถียงกันเยอะผมว่าเราคุยกันเป็นปีเลยฮะ แน่นอนตอนนั้นคำว่าพิพิธภัณฑ์เองเนี่ย ถามแต่ละคนเราก็ตีความเราก็ให้นิยามแตกต่างกัน ตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของศูนย์การเรียนรู้มากกว่านะที่ที่พอจะ คนในท้องถิ่นพอจะเข้าใจง่ายพิพิธภัณฑ์นี้เป็นเรื่องไกลตัวแล้วก็ นึกไม่ออกเลย เราเลยพา พาในชุมชนฮะเพื่อที่จะไปดูงานกันอยากรู้ว่าว่าพิพิธภัณฑ์มันคืออะไรไปดูลุงจ่าทวี เยี่ยมมากเลยฮะโอ้โหลุงจ่าผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นทั้งแรงบันดาลใจ แล้วเราก็ไปต่ออีกนะครับไปพิพิธภัณฑ์เด็กที่กทม ไปพิพิธภัณฑ์ทางทะเล ที่บางแสนนะครับไปพิพิธภัณฑ์จันเสนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็กลับมาคุยกันว่าอืม มันมีความหลากหลายในตัวพิพิธภัณฑ์หลายคนสบประมาทด้วยว่าท้องถิ่นทำไม่ได้หรอกเราไปดูพิพิธภัณฑ์มาหลายที่ พิพิธภัณฑ์ต้องมีของเก่าพิพิธภัณฑ์ต้องมีเทคโนโลยี พิพิธภัณฑ์ต้อง มีอาคารจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ต้องต้องมีเงินถึงจะทำได้ แต่หลายคนบอกเลยว่าทำไม่ได้หรอกทำพิพิธภัณฑ์แล้วใครจะมา ตัวบ้านป่าแดดที่เราอยู่เนี่ยห่างจากถนนเส้นหลักเนี่ยเกือบสิบกิโล กว่าพิพิธภัณฑ์ณวันนั้นจะเป็นอย่างวันนี้เนี่ย เราบอกเสมอว่าเราเรียนรู้จากประสบการณ์ เราไม่ได้มีทฤษฎีอะไรเยอะๆเลยแต่เราเข้าใจจิตวิทยาเด็กการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เล่นได้เนี่ยมีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับตามความต้องการของชุมชนเป็นหลักก่อนนะฮะส่วนของการจัดแสดงณณรูปแบบวันนี้นะที่ลงตัวแล้วเนี่ยคือพอคนเดินเข้ามาเนี่ยเราอยากให้เลี้ยว ทางซ้ายก่อนนะฮะมาดูแต่ละตู้ แต่ละตู้ ที่เราออกแบบไว้นะครับให้ของเล่นเนี่ย แยกเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับเช่นของเล่นที่เคลื่อนไหวได้ของเล่นที่เป็นเกมชาวของเล่นที่เป็นวิถีชีวิตอะไรเงี้ยนะฮะ แต่เราจะปิดตู้ไว้นะครับ ด้วยเราอยากจะชวนเพราะว่าชื่อพิพิธภัณฑ์เล่นได้คืออยากให้ทุกคนมาเปิดมาจับต้องมาสัมผัสนะฮะ มันเป็นการสร้างความท้าทายให้กับเด็ก แล้วก็มุมเล็กๆอีกมุมหนึ่งเนี่ย ที่มีสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลยเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเมืองจำลองคือให้เด็กมาใช้จินตนาการคืออยากจะสร้างอยากจะหยิบมาทำเป็นฝูงสัตว์มาเล่านิทานผ่านมุมนี้ เด็ก ต้องเข้าใจถึงที่มา หรือเห็นถึงความสำคัญของตัวของเล่น มองออกว่าของเล่นมาจากไหนเล่นแล้วมีประโยชน์อย่างไร เกิดอะไรขึ้นจากการเล่น ส่วนมาตู้นี้เนี่ยเราก็ออกแบบพอพอเปิดลงมาแล้วเนี่ย ปุ๊บตั้งให้เป็นให้เป็นเวทีลูกข่าง เวลาเด็กทำเนี่ยเด็กก็ต้องรู้จักเลือกวัสดุแล้วเนี่ย เขาทำ แข่งกันปั่นกันเล่นหลายๆคนเนี่ยมันก็เกิดกติกาทางสังคม ใครล้มก่อน แพ้ ลูกข่างโว เป็นลูกข่าง ชนิดเดียว ในโลกณตอนนี้ที่เรา ศึกษาแล้วพบว่ามีเสียง โดยไม่ต้องใช้พลังงาน ก็คิดต่อว่าเอ๊ะทำไมเราน่าจะออกแบบของเล่นที่มันพัฒนาการเด็ก หนึ่ง ได้สัมผัสกับสิ่งที่ในชุมชนทำนะฮะสองเนี่ยเวลาร้อยลูกปัดนะฮะอย่างอย่างอย่างที่ทราบก็คือ เด็กก็ใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กมัดใหญ่ ใช้จินตนาการ เรียนจำแนกสีอันนี้จะเหมาะกับเด็กเด็ก ปฐมวัย ร้อยออกมานะฮะแต่ถ้าเป็นอุยที่ไม่มีทักษะ เรื่องของกลไกเหล่านี้แกก็ทำไม่ได้ เราโชคดีหลายอย่างที่มีเพชรเม็ดงามในชุมชน นะตำข้าวกันนี่ก็ออกแบบเนื้อหาข้อมูลเพราะเราเรารู้เลยว่าของเล่นทุกชิ้นน่ะมีเรื่องเล่ามีที่มามีคุณค่า แต่หลายครั้งเราไม่ค่อยได้ใส่เนื้อหาข้อมูล คราวนี้เราจะทำยังไงพื้นที่ก็จำกัด อยากให้เด็กได้อ่านด้วย นะฮะหรืออย่างน้อยก็รู้วิธีเล่นแต่ละอย่างอ่ะ ก็ก็ออกแบบทำมาตีวงฮะ อ่าคือหนึ่งไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเยอะแล้วเด็กได้ออกกำลังกายเด็กได้ ได้เล่นนะฮะได้พัฒนาหลายๆอย่างเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยได้เห็นเด็กเล่น อาคารเล็กๆพิพิธภัณฑ์เล่นได้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นพิพิธภัณฑ์ชุมชน เรามีแผนที่บ้านอุ้ย อุ้ยหนออุ้ยกออุ้ยขออุ้ยคออะไรเงี้ยท่านทำของเล่นที่ แตกต่างแล้วก็หลากหลายตาม ประสบการณ์ชีวิตของอุ้ยแต่ละคนยกตัวอย่างเช่นอุ้ยที่เป็นนายพรานก็จะทำของเล่น ประเภทเครื่องไม้เครื่องมือถนัด อุ้ยที่ถนัดงานจักสานก็จะทำของเล่นประเภทจักสาน ของเล่นบางอย่าง ในอดีตไม่ได้ทำเล่นยกตัวอย่างเช่นของเล่นที่เป็นชุดวิถีชีวิตที่เคลื่อนไหว ในอดีตไม่ได้ทำเล่นเพราะมันอยู่ในวิถีอยู่แล้วเช่นคนตำข้าวคนเลื่อยไม้ และถามต่อว่าของเล่นเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไง อุ้ยเองตัวพิพิธภัณฑ์เองอยากจะถ่ายทอดวิถีชีวิตให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้รู้จัก แต่พอพูดยังไงก็นึกภาพไม่ออกก็เลยทำมาเป็นของเล่น แล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละอุ้ยสมัยก่อนตำข้าวอย่างนี้สมัยก่อนไม่มีโรงสีนะ ต้องตำข้าวก็ต้องใช้ครกกระเดื่องทางเหนือเรียกครกมองต้องตำข้าวก่อน ก่อนที่จะไปโรงเรียนเนี่ยกลับมาจะได้มีข้าวกิน คือเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมหรือว่าวิถีชีวิตมันเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือฮะ เราพยายามใช้กิจกรรมง่ายๆที่ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ แต่สร้างการมีส่วนร่วมให้กับเด็กในชุมชน เขาจะเป็นบรรลักษ์คอยดูหนังสืออาทิตย์นี้ คนจะเข้ามาเท่าไหร่จะมีหนังสือที่เขาชอบไหมเขาก็จะมาลงบันทึกมาจัดอันนี้ผมว่าเป็นกุศโลบายที่เราดึงเด็ก ให้เข้ามาพิพิธภัณฑ์เล่นได้ อย่างน้อยเดือนละครั้งเพราะว่าเขารู้สึกว่า อิ่มตัวกับ ของเล่นที่เขาเห็นแล้วแต่ว่ามันยังมีเรื่องอื่นที่ให้เขาทำต่อ เราพยายามจัดกิจกรรม โรงภาพยนตร์ทุกวันเสาร์นะฮะแต่ว่าแฝง กระบวนการง่ายๆเช่นให้เด็กปั่นจักรยานชวนกันมาดูหนัง หนังที่พวกเราคัดสรรว่าปลอดภัยนะฮะอย่างที่บอกคือไม่ หนังที่ที่สร้างสรรค์นะครับ ระหว่างฉายก็อาจจะมีพักกันสักครึ่งหนึ่งชวนกันคุยมั่งชวนให้เด็กกระตุ้น ให้เด็ก เล่าให้เด็กวิเคราะห์ให้เด็กวิจารณ์ พอเราทำสักระดับหนึ่งเราก็ส่งต่อสร้างให้กลุ่มเด็กเนี่ยแหละทำหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเองเพราะฉะนั้นตัวพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของเราพิพิธภัณฑ์เล่นได้ของเราเนี่ย ไม่ได้จัดแสดงของเล่นทั้งหมดแต่ว่ามันมีอีกหลายๆมุมที่ตอบสนองคนในชุมชนเราอยากให้ ให้ คนในชุมชนเองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เข้ามาสัมผัส เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมัน มันจะเฉาไปเรื่อยๆเราคิดเราคิดว่านะมันเหมือนกับบ้านที่ไม่มีคนอยู่